ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาดามแอนค่ะ วันนี้มาดามแอนจะพามาทำสวยนะคะ สืบเนื่องมาจากมาดามแอนเนี่ยอายุอานามก็ปาเข้าไปเรียกว่าใกล้จะ 40 เลข 4 มันดูน่ากลัวจังเลยนะคะ และถ้าเราไม่ทำอะไรกับสภาพหนังหน้าเราเลยใช่ไหม มันก็จะแบบ หย่อนตามแรงโน้มถ่วงของโลกไปเรื่อยๆนะคะ คนเราเนี่ยอยากจะสวยอยากจะงามก็ต้องหัดดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องการกินให้ อร่อยให้ถูกสุขลักษณะนะคะ การนอนให้เพียงพอดื่มน้ำให้สะอาดนะคะ แต่สำหรับใครที่มีงบประมาณนะคะ วันนี้มาดามแอนจะพามาทำสวยที่ The Clover Clinic นะคะ สาขา Siam square one ชั้น 6 ค่ะ วันนี้คุณหมอจะทำอะไรให้มาดามแอนบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอตอนนี้นะคะมาดามแอนก็อยู่กับคุณหมอเจี๊ยบเป็นไงคุณหมอแบบว่าสวยเขาเรียกว่าสวยไม่เสียชื่อคลินิกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอ น อุ้ย
คุณหมอเจี๊ยบเนี่ยเป็นเจ้าของคลินิก The Clover Clinic นะคะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ หลายคนอาจจะเคยดูคลิปก่อนหน้านะคะมาดามแอนก็เคยมาทำสวยที่นี่แล้วก็ลองกดย้อนดูเนาะค่ะที่แล้วเราทำ Thermage กันไป ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็มีปัญหากังวลเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้ทำมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มาด้วยเรื่องเดิมๆ วันนี้อาจจะมาปรึกษาคุณหมอแนะนำเพิ่มเติมว่าควรจะทำอะไรดีค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะหมอมีแบบเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะเลยเนาะวันนี้ก็หมอจะคุยให้คุณแอนฟังเนาะหมอมีทั้ง
ค่ะ อ่าฮะ
Thermage มีทั้ง Ulthera เลยหลายคนจะสงสัยใช่ไหม
โอ้ ใช่
เออว่ามันต่างกันยังไงเออ
ทุกวันนี้ก็สงสัยว่าต่างกันยังไง แล้วอย่างแอนควรจะทำอะไรยังไง
ใช่
หรือแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ คือหมอเล่าให้เข้าใจง่ายๆในแบบ1 นาทีเลย คือ Thermage เนี่ยผิวแน่น Ulthera คือผิวยก
อ๋อ
คืออย่างนี้ Thermage เนี่ยผิวแน่นได้ยังไงนะคะหมอเอาให้ดูอันนี้
อือหือ
นี่เห็นไหมคะ มันจะจากผิวข้างบนลงมาถึงผิวข้างล่างเลยเนอะเพราะฉะนั้นมันจะได้ความแน่นความกระชับตั้งแต่ผิวชั้นบนลงมาถึงผิวชั้นล่าง
ค่ะ
รวมไปถึงได้ชั้นไขมันด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาผิวหลวมจับหน้าแล้วยืดออกไปแล้วแบบว่าดันกลับไม่
ไม่กลับเข้าที่
ค่อยกลับอะไรอย่างนี้ หรือจับแล้วมันดูแบบผิวหย่อนแบบรู้สึกเหมือนมันแบบเนื้อไม่แน่นนะคะ แล้วก็ไขมันเยอะมีเหนียงมีเนื้อแก้มทำ Thermage เห็นผลมากเนาะครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแอน
ก็รู้สึกดีเลยนะ ยิ่งแบบเรารู้สึกในเรื่องของผิวที่มันกระชับขึ้นจริงๆค่ะ คือแบบว่ามีความรู้สึกว่ารู้สึกรูขุมขนเล็กลงด้วย
ค่ะ
หน้าแบบว่าเข้ารูปมากขึ้น
Ulthera นี่เน้นหนักๆในเรื่องการยกกระชับเลย เพราะว่านี่เขาลงมาถึงชั้นนี้เลยเห็นไหมคะ
อืม
4.5 มิลเนี่ยมันเป็นชั้น SMAS ชั้น SMAS หน้าที่ก็คือว่าเหมือนไป หมอศัลยกรรมเนี่ยเขาดึงหน้าชั้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
SMAS หดตัวหน้าก็จะยกขึ้นนะคะแล้วมันก็ยกแบบเหมือนธรรมชาติเลย
อืม
นะคะ แล้วก็มันได้ความผิวแบบแน่นจากการที่เอาไอตัว SMAS มันยกขึ้น
โอ้แล้วอย่างนี้คือฟังดูแบบน่าทำทั้งสองตัวเลยค่ะอย่างนี้อย่างผิวแอนคุณหมอวิเคราะห์ว่าควรจะทำตัวไหนบ้างคะ
ค่ะ อะไรบ้าง ใช่ไหมคะ ทีนี้ปกติเลยหมอก็จะแนะนำสมมุติว่าหมอจับหน้าคุณแอนมีปัญหาเรื่องแบบเหมือน
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช
อ่ย่างตรงนี้มันไม่ค่อยยกเนี่ยหมอก็จะแนะนำทำ
อืม
Ulthera
ค่ะ
แต่เรื่องรูขุมขนนะคะ เรื่องแบบร่องแก้มอะไรต่างๆ หรือว่าความฟูของผิวอย่างเงี้ยเราทำ Thermage
สามารถทำพร้อมกันสองอย่างได้เลย
ใช่ ใช่
โอ้ก็ดีนะมาทีเดียวไม่เสียเวลา
ค่ะ ใช่ ได้ผิวแน่นด้วย ได้ผิวยกด้วย
กังวลอีกอย่างหนึ่งคือแอนเนี่ย จบจากคุณหมอไปเดี๋ยวแอนก็จะต้องมีไปทำงานพรุ่งนี้ก็ต้องมีทำงานอีกเราสามารถแบบใช้ชีวิตประจำวันแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ได้เลยไหมคะ
ค่ะ ปกติเลย เพราะนี่คือการใช้เครื่องไม่ใช่ใช้เข็มนะคะ
โอ้ อ๋อ
หมอก็มี
ดีไม่ต้องแบบไม่ต้องเจ็บตัวเหมือนขั้นลงมีดหมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แล้วก็หมอมีแบบเหมือนเคสที่แบบวันพรุ่งนี้เขาต้องไปทำถ่ายทำงาน
อ๋อค่ะ
เนอะหรือว่าแบบเป็นคนไข้ที่เขาต้องใช้หน้าดีมากค่ะ
อืมโอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะคลีนหน้าทำความสะอาดก่อนนะคะลบเครื่องสำอางนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก็จะโปะยาชาค่ะ ตอนนี้ก็โปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพลาสติกมาแรปหน้าไว้ เพราะว่ากันแบบ ยาชาไหลแล้วก็ระเหยออกไปอะไรประมาณนี้ เราก็จะรอประมาณสัก 40 นาทีเพื่อให้ยาชาทำงานเต็มที่อะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เราเช็ดยาชาออกข้างหนึ่งนะคะกำลังจะเริ่มแล้ว
พร้อมจะทำแล้ว
แล้วที่พูดไม่ถนัดเนี่ย เพราะว่าเอาผ้าก๊อซยัดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำ Thermage เราจะโดนฟันมันจะได้ไม่เจ็บอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ
คุณแอนไม่ไหวบอกเนาะ พอได้อยู่นะคะ
ได้ค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย คุณหมอคะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็ทำ Thermage อยู่นะคะ ตอนนี้ก็หมอจะยิงทั่วหน้า
อ๋อ
900 ช็อตนะคะ ของคุณแอนตอนนี้ยิงไปแล้ว 111 ช็อตนะคะใช่
111 ช็อต
ข้างนี้ก็เหลืออีกประมาณ 300 กว่าช็อตนะคะ ข้างนี้ก็ 450 อีกข้างหนึ่งก็ 450
โอเค
นะคะ เจ็บไหมคะคุณแอนคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะตอนนี้คุณหมอกำลังเก็บเหนียงอยู่นะคะเหนียงเยอะค่ะ <laughs> ตอนนี้ทำ Thermage เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ 450 ช็อตนะคะ ตอนนี้กำลังเช็ดเจลออกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ Ulthera ต่อ จะใช้เจลคนละตัวกัน รู้สึกหน้าแบบยกขึ้นเลยนะคะ
เราแบบ real time เลยอะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือชั้นตรงนั้นตรงเนี้ยค่ะไอ้เส้นเส้นเนี้ย ที่เหมือนหมอต้องการจะไปลง มันจะเป็นเห็นผิว real time เลยนะคะ คืออันนี้คือผิวข้างในเรา หมอก็จะยิงไปตรงบริเวณ area เนี้ยที่มันมีเส้นเส้นเนี้ยค่ะ มันก็คือชั้น SMAS ที่เราต้องการไปถึง
แล้วมีคำถามค่ะ เคยได้ข่าวว่า Ulthera เนี่ยเจ็บที่สุด
ใช่
มันจริงจริงไหม
คือก่อนหน้านี้รุ่นนั้นบอกเลยว่าเจ็บมาก หมอเองก็เคย คือเรียกได้ว่า
คือทุกอย่างในเครื่องมือคุณหมอ ลองกับตัวมาหมดแล้ว
ลองกับตัวมาหมดแล้วเนี่ย Ulthera เนี่ยสมัยก่อนนั้นน่ะคือเจ็บมาก แต่ตอนนี้มันอัปเดตซอฟต์แวร์
อ่าฮะ
มันเป็น New Ulthera ละซึ่งเจ็บน้อยกว่าเดิมมาก
อ๋อ
แล้วก็
โอเค
คนไข้บางคนบอกเจ็บน้อยกว่า HIFU อ่ะหมอว่า
อ๋อถ้างั้นสบายค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ
โอเค
เนี่ยแล้วมันก็จะแบบ
เหมือนมีอะไรมาแบบเย็บชั้นผิวลึกๆตึกตึกตึกแม็กผิวกับเราอะไรเงี้ยแม็กผิวเราไป
ลึกๆค่ะลึก
ตอนนี้นะคะเราทำเสร็จข้างซ้ายแล้วทั้ง Thermage ทั้ง Ulthera คือความรู้สึกที่ได้เมื่อกี้คุณหมอช่วยเก็บยกคิ้วให้ด้วยเรารู้สึกได้เลยว่าหางคิ้วมันเปิดขึ้นนิดนึงอะค่ะ
อืม
นะหน้าก็จะแบบ หลังทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันยกกระชับขึ้นประมาณสัก 20% นะเราก็จะค่อยๆดีขึ้นประมาณแบบภายในเดือน2เดือนประมาณ ยกขึ้น
ขึ้นกว่าใช่ เหมือนเปลือกตาข้างนี้ เนื้อตรงนี้มันจะดูตึงขึ้น ข้างนี้มันจะดูยังแบบไอ้นี่อยู่คือหางตา อย่างที่สองเลยคือขอบหน้า
ค่ะ
นะคะ ขอบหน้าก็จะเห็นความคมของขอบหน้าชัดขึ้นเนาะ แล้วก็
เทียบกับข้างนี้เมื่อกี้ตรงนี้
ตรงนี้มันยังมีเนื้อ
มันมีห้อยๆใช่ไหมอันนี้รู้สึกว่าแบบเก็บขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ดูตึงขึ้นแล้วก็ร่องแก้มก็จะสังเกตได้ว่าร่องข้างนี้มันจะดูเหมือนบิดขึ้น
เฉียงขึ้นตอนนี้ทิ่มลง
เพราะมันใช่เพราะมันยังทิ่มลง เพราะอันนี้มันดูยกขึ้น แล้วก็หน้าดูลึกขึ้น เพราะว่ามันเหมือนยกขึ้น แล้วก็ผิวมันจะดูฟูขึ้น อย่างผิวแบบตรงใต้ตาหรืออะไรเงี้ย ก็ดูฟูขึ้นจากเทอร์มา
อืม
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว เราจะทำกระบวนการเหมือนข้างซ้ายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำข้างขวาอีกทีทั้ง Thermage ทั้ง Ulthera ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คือ
เจ็บไหมครับเจ็บไหมฮะ
จะบอกว่ามันไม่ได้รู้สึกเจ็บจนแบบเอ้ยฉันทนไม่ได้กรีดร้องแล้วอะไรเงี้ย คือมันอยู่ในระดับที่ทนได้ ไอ้ที่เจ็บคือ Ulthera แต่ก็ไม่ได้เจ็บแบบกรีดร้องอะไรนะคะ
รุ่นใหม่ช่วยได้
มันก็จะแบบจึ๊กๆๆอยู่ในผิวอะไรเงี้ย และที่สำคัญทำเสร็จไม่บวมค่ะ นี่เสร็จแล้ว เราสามารถแต่งหน้าออกไปทำอะไรต่อได้เลย
อ๋อ
ใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามันแบบ มันยกขึ้นหรือว่ายาชามยังไม่หมดฤทธิ์ <laughs> แต่ก็อย่างน้อยคือมันแน่นอนแหละมันช่วยเรื่องผิวเรากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแต่งหน้าแล้วก็ไปเที่ยวไปตะและแต๊ดได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาทำ Thermage หรือ Ulthera นะคะ หรือว่าอยากมาปรึกษาปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ ก็มาหาคุณหมอได้ที่ The Clover Clinic นะคะ ที่ Siam square one ชั้น 6 ค่ะ วันนี้มาดามแอนขอตัวไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ